สวัสดีครับ กลับมาพบกับนายจีอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มี สอง คู่มาฝากอีกเหมือนเดิมเนาะไปเริ่มด้วยที่คู่แรกก่อนเลยนะครับยูฟ่าเนชั่นลีกเนาะวันนี้เตะกันเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับสเปนเปิดบ้านพบการมาเยือนของสวิตเซอร์แลนด์นะครับคู่นี้ราคาเปิดมาที่ หนึ่ง ลูกนะครับ สูงต่ำเปิดมาที่ราคา สองจุดห้า เนาะ สองทีมนี้นะครับอยู่ในกลุ่ม B นะครับร่วมกับโปรตุเกสแล้วก็เช็กนะครับ ผลงานสี่นัดหลังสุดที่เจอกันของทั้งสองทีมนี้นะครับ สเปนนะครับชนะสองเสมอสองเนาะ ผลงานสี่นัดล่าสุดของสเปนนะครับชนะสองเสมอสองนะครับส่วนสวิตนะครับสี่นัดหลังนะครับชนะหนึ่งแล้วก็แพ้ไปถึงสามนะครับ วันนี้นะครับสเปนมาด้วยแผนการเล่นนะครับ สี่ สาม สาม นะครับนำทัพมาโดยโมราต้านะครับโรดิกแล้วก็อูไนซิมอนนะครับ ส่วนสวิตเซอร์แลนด์นะครับมาด้วยแผนการเล่น สี่ สาม สาม เช่นกันนะครับนำทัพมาโดยบีทเอมเบโรนะครับแกนิซาก้านะครับแล้วก็ยาซัมเมอร์นะครับคู่นี้ผลงานโดยรวมนะครับสเปนครบเครื่องกว่าเยอะเนาะหนึ่งลูกไม่น่าคณามือนะครับลุ้นลูกที่สองกันนะครับคู่นี้สเปนยิ้มหวานแน่นอนนะครับส่วนอีกคู่หนึ่ง เช็คนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของโปรตุเกสนะครับคู่นี้นะครับเปิดมาที่ราคาครึ่งลูกนะครับก่อนที่จะไหลไปครึ่งควบลูกนะครับสูงต่ำนะครับเปิดมาที่ราคาสองลูกควบครึ่งนะครับก่อนที่จะไหลไปที่สองลูกครึ่งเนาะ สถิติการพบกันของทั้งสองทีมนี้นะครับเคยพบกันมาสามนัดนะครับโปรตุเกสนะครับชนะทั้งสามนัดเลยนะครับผลงานล่าสุดนะครับของเช็คนะครับสี่นัดหลังสุดนะครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปถึงสองนะครับส่วนโปรตุเกสนะครับสี่นัดหลังสุดนะครับชนะสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้หนึ่งนะครับ วันนี้นะครับเช็คมาด้วยแผนการเล่น สี่ สาม สี่ นะครับนำทัพมาโดยอดัมโรเชกนะครับโทมัสซูเชกนะครับแล้วก็โทมัสวาลิสเนาะส่วนโปรตุเกสนะครับมาด้วยแผนการเล่น สี่ สาม สาม นะครับนำทัพมาโดย cristiano ronaldo นะครับบรูโน่ เฟอร์นันเดสแล้วก็เดียโก้โจต้านะครับถึงแม้ว่านัดล่าสุดโปรตุเกสนะครับจะไปแพ้กับเวสของกลุ่มนะครับอย่างสวิตนะครับแต่นัดนี้ยังไงโปรตุเกสไม่น่าพลาดแน่นอนนะครับคู่นี้นะครับมองว่าโปรตุเกสจัดไปครับ ก่อนที่จะลากันนะครับใครที่อยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ของนายจีนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างนะยังไงวันนี้นายจีไปแล้วบ๊ายบาย